สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปะกี้ปะซีมกี้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยพี่กี้มากับการสร้างซิมค่ะ หรือว่าเล่นในโหมด CAS นั่นเอง เนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ พี่กี้ได้ทำการ speed build ร้านเบเกอรี่ที่ได้ inspire มาจากอนิเมะเรื่อง Kiki's Delivery Service ซึ่งหากใครสนใจนะคะ สามารถกดเข้าไปดูคลิปได้เลยนะคะ และไหนๆก็สร้างบ้านในเรื่องไปแล้วเนี่ยพี่กี้ก็เลยสร้าง character จากเรื่องด้วยเลย และ character นะคะที่พี่กี้หยิบมาก็ต้องเป็นตัวเอกค่ะท่านผู้ชม แม่มดน้อยกิกิค่ะ มาเริ่มปรับโครงหน้าน้องกันค่ะพี่กี้ก็ว่าจะปั้นน้องเนี่ยให้เป็นสไตล์ comic หน่อยนะคะ ตากลมๆ ใบหน้าก็กลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หน้าสั้นๆ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าในเรื่องเนี่ยน้องอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นก็คือ preteen นั่นเองนะคะ ซึ่งในเกม The Sims 4 เนี่ยวัย teen หรือวัยรุ่นเนี่ยมันก็ดูเป็นแบบวัยรุ่นแบบเด็กโตแล้วอ่ะ15 แบบไปถึงจนแบบ 18 เงี้ย พี่กี้ก็เลยตัดสินใจนะคะว่าจะปั้นหน้าน้องในวัย young adult ไปก่อน จะได้ใช้ข้าวของให้เต็มที่ แล้วค่อยๆมาปรับวัยนะคะ ให้เป็นวัย teen ในภายหลังเอานะคะ สำหรับการสร้างน้องกิกินะคะพี่กี้ก็ไปตามหา CC ค่ะ ก็มี creator หลายท่านเลยนะคะ ที่ได้สร้างข้าวของของน้องไว้เนี่ยเยอะเหมือนกันนะ ทั้งชุดนะคะ หรือว่าของที่ดูเป็นจุดเด่นของน้องที่จะดึง character ออกมานะคะพี่กี้ก็โหไปหามาช่ำเลยค่ะ ส่วน CC อื่นๆที่เป็น genetic ต่างๆนะคะ ก็เป็นของที่พี่กี้หามาเพื่อสร้างซิมไว้อยู่แล้วนะคะ เบื้องต้นนะคะพี่กี้ก็ปรับหน้าน้องนะคะ โดยที่ยังไม่ใส่ skin ใดๆลงไปก่อนนะคะ ก็ทำโครงหน้าอย่างที่ตัวเองแบบต้องการนะคะ เมื่อพอใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะพี่กี้ก็ไปเลือก skin overlay ค่ะ รู้สึกว่ารอบนี้จะเลือกเป็นของคุณ Northern Siberia Win นะคะ skin overlay นะคะเป็น skin ที่มีความโปร่งแสงค่ะ เราสามารถไปเลือกสีผิวเองได้ในโหมดของ skin tone อีกทีหนึ่งซึ่งมันก็ดีมากๆเลยนะคะ เราสามารถดีไซน์สีผิวอย่างที่เราต้องการได้เลย จากนั้นนะคะพี่กี้ก็เลือก preset ตา จมูกปากนะคะ แล้วก็ปรับเพิ่มเติมกัน แล้วก็สีผิวเนี่ยพี่กี้ก็เลือกให้น้องสว่างขึ้น แล้วก็มีความอมชมพูนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับคอนแทคเลนส์นะคะพี่กี้ก็เลือกให้น้องเป็นสีดำค่ะ เพราะว่าในเรื่องน้องตาสีดำนะคะ แล้วก็ตุงหน้าน้องเพิ่มนะคะ หน้าก็จะเริ่มสั้นลงนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็เริ่มมาแต่งหน้าน้องค่ะ แก้มก็จะอมชมพูเลยค่ะ การแต่งหน้าก็ไม่ได้จัดอะไรนะคะพี่กี้ก็เลือกอายไลเนอร์ที่เป็นบางๆ แล้วก็สีปากที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับขนตาขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เล่น mod CC เนี่ยขนตานี่คือชีวิตเลยนะคะ มาเลือกทรงผมของน้องกันค่ะ ก็จะต้องเป็นบ๊อบเนอะแล้วก็มีหน้าม้าลงมานะคะ ก็มีหลายทรงเลยที่ใส่แล้วก็น่ารักทุกทรงเลยนะคะ แต่พี่กี้เลือกทรงนี้ไปก่อนแล้วภายหลังก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะ แล้วก็มาใส่อ c เซสซอรี่น้องค่ะ จุดเด่นของกิกินะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากโบสีแดงนะคะ น่ารักมากๆในส่วนของการแต่งชุดให้น้องนะคะ นี่คือยูนิฟอร์มแม่มดที่กิกิต้องใส่ในระหว่างการใช้ชีวิตในเมืองค่ะ ชุดนี้นะคะมาจาก creator คุณซัตเทอรี่ที่ทำมาจากอนิเมะเลยค่ะ ทั้งสีสันหรือแบบชุดเนี่ยคือเป๊ะทุกอย่างเลยนะคะ และก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือเพื่อนร่วมทางของกิกิก็คือแมวดำที่ชื่อว่าจีจิค่ะพี่กี้เนี่ยไปเจอซีซีนะคะที่เป็นตุ๊กตาแมวดำมาเกาะไหล่แบบนี้นะคะ มันดูใช่ มากๆเลย แล้วก็เพิ่มเติมค่ะในส่วนของ accessory สนุกๆอื่นๆนะคะ อย่างเช่นไม้กวาดนะคะพี่กี้ก็เอามาติดหลังน้องไว้อย่างนี้ แล้วก็กระเป๋าค่ะ กระเป๋าเนี่ยนะคะ น้องกิกิก็จะสะพายนะคะ เป็นกระเป๋าแบบทุกอย่างเลยใส่เสื้อผ้าใส่ข้าวของทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะสำหรับชุดแรกนะคะ เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวพี่กี้จะทำทุกชุดเลยนะคะสำหรับชุดต่อไปนะคะ จะเป็นชุดที่น้องเนี่ยใส่ก่อนที่จะเดินทางมาที่เมืองค่ะ เหมือนตอนที่อยู่บ้านเกิดนะคะ คุณซัตเทอรี่ก็ทำชุดนี้มาเหมือนกันนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ พี่กี้ก็เลือกโทนสีนะคะ ที่มีความใกล้เคียงกับในเรื่องนะคะ ชุดต่อไปเป็นชุด formal ค่ะท่านผู้ชม ก็คือพี่กี้พยายามเลือกเสื้อผ้านะคะ ที่มีโค้ดสีของน้องอะค่ะ ก็คือสีดำสีแดง สีน้ำเงินนะคะพี่กี้ก็ไปเจอเดรสตัวนี้ค่ะ เป็นเดรสแบบเอี้ยมน่ารักมากเลยค่ะพี่กี้ก็ใส่รองเท้าให้น้องเป็นสีแดง แล้วก็ใส่ถุงเท้าเข้าไปแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะสำหรับชุดอื่นๆนะคะพี่กี้ก็จิ้นจินตนาการมาแต่งให้น้องนะคะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยนอกจากชุดยูนิฟอร์มกับชุดที่บ้านเกิดเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ใส่อะไรอย่างอื่นเลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูชุดต่อไปกันดีกว่าก็คือชุดออกกำลังกายนะคะสำหรับชุดออกกำลังกายพี่กี้ก็เลือกอยู่นานเหมือนกันนะคะ แต่ก็อยากให้น้องแบบดูทะมัดทะแมงแล้วก็สดใสค่ะ ก็เลือกเป็นขาสั้นสีแดงนะคะ ส่วนเสื้อด้านบนเนี่ยตอนแรกว่าจะเป็นเสื้อยืดหรือว่าเป็นเสื้อยืดแขนสั้นออกกำลังกายนะคะ แต่ว่านี่ก็ดูเป็นชุดออกกำลังกายแบบยูนิฟอร์มโรงเรียนไปนิดนึงนะคะพี่กี้ก็เลยเปลี่ยนค่ะมาเป็นเสื้อฮู้ดนะคะ ที่มีสีสันต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูเหมาะสมกับน้องดีนะคะ น่ารักนะคะ ชุดต่อมาค่ะเป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอนเนี่ยจริงๆมีแบบอยู่ค่ะ ก็คือมันจะมีแบบซีนบางซีนนะคะ ที่ให้เห็นว่ากิกิเนี่ยเวลาเขานอนเขาใส่อะไร มันก็จะเป็นง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเสื้อข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะคะ หรือใส่เดี่ยว ส่วนชิ้นข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกางเกงขาสั้นของทรงฟักทองทุกคนน่ารัก ชุดต่อไปนะคะเป็นชุดปาร์ตี้ค่ะ พี่กี้ก็นึกสนุกนะคะ อยากให้น้องลองแต่งแบบทันสมัยดูบ้าง เพราะว่าบริบทในภาพยนตร์หรืออนิเมะเนี่ยมันก็มีความย้อนยุคนะคะ พี่กี้ก็ได้สเวตเตอร์ตัวนี้ค่ะ รูปหัวใจน่ารักมากเลย ใส่กับกางเกงยีนแล้วก็รองเท้าผ้าใบค่ะนี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สิ่งที่เกาะติดอยู่กับเรานะคะ ก็คือจีจินะคะ นี่มาเกาะด้วย แล้วก็เสื้อสเวตเตอร์เนี่ยพี่กี้ก็เลือกสีอีกครั้งเดียวค่ะ แล้วก็มาลงที่สีเขียวค่ะท่านผู้ชมเป็นเขียวแก่ๆหน่อยน่ารักดีเนาะเป็นสีตัดๆกันกับโบด้านบนนะคะ ชุดต่อมาค่ะก็จะเป็นชุดว่ายน้ำค่ะ ก็จะง่ายๆเลยค่ะ ก็ใช้โค้ดสีน้องคือสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นชุดว่ายน้ำวันพีซนะคะ มีระบายด้วยนะคะ ไม่ลืมที่จะใส่โบสีแดงเข้าไป แล้วก็นี่ค่ะ เพื่อนรักของเรานะคะจีจีนั่นเอง สำหรับชุดหน้าร้อนนะคะ พี่กี้ก็อยากใส่เอี๊ยมให้น้องค่ะ ก็เลือกอยู่หลายตัวนะคะ ว่าจะเป็นเอี๊ยมกระโปรงหรือว่าเอี๊ยมยีนดีค่ะ ก็ไปลงกับชุดคุณซัตเทอรี่เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นเอี๊ยมขาสั้นค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อที่มีลวดลาย แต่ว่าพี่กี้นะคะ เลือกเป็นโค้ดสีน้องค่ะ คือตัวเอี๊ยมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยพี่กี้ก็เปลี่ยนให้ทะมัดทะแมงมากขึ้นค่ะ ส่วนชุดฤดูหนาวนะคะพี่กี้ก็มีไอเดียค่ะว่าอยากจะใส่ชุดน้องเนี่ยเป็นชุดแม่มดเหมือนเดิมเลยนะคะชุดที่เป็นยูนิฟอร์มน้องนั่นแหละแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคืออุปกรณ์กันหนาวทั้งหลายค่ะพี่กี้ก็เลือกชุดน้องเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ถุงน่องเข้าไปก่อนเลยค่ะนี่นะคะก็จะได้ดูอุ่นๆนะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นถุงมือค่ะพี่กี้ก็เลือกเป็นถุงมือที่น่ารักน่ารักนะคะแล้วก็เป็นโค้ทสีแดงของน้องเหมือนโบ ส่วนบริเวณลำคอนะคะก็นี่เลยค่ะใส่เป็นผ้าพันคอเข้าไปค่ะผ้าพันคอน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะคะแต่พี่กี้ก็เลือกอยู่หลายอันเหมือนกันนะคะว่าอันไหนจะไม่บังหน้าน้องหรือว่าเหมาะสมกับน้องแล้วก็มาลงที่อันนี้ค่ะน่ารักมากเลยนะคะมี texture แบบดูเป็นผ้าพันคอด้วยจากนั้นก็ใส่อ c เซสซอรี่ประจำของน้องค่ะคือกระเป๋าประจำตัวแล้วก็แถมไม้กวาดนะคะหนีบไปที่หลังนะคะนั่นก็คืออุปกรณ์ทำมาหากินของน้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนชุดน้องนะคะที่เราเพิ่งแต่งกันไปสักนิดนึงนะคะมาที่ชุดแรกค่ะเป็นชุดยูนิฟอร์มแม่มดของน้องค่ะ ชุดบ้านเกิด ชุดเป็นทางการ ชุดออกกำลังกาย ชุดนอน ชุดปาร์ตี้ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน และชุดสุดท้ายชุดหน้าหนาวค่ะ และนี่คือการสร้างซิมตัวละครกิกิจากเรื่อง Kiki's Delivery Service ค่ะ ทุกคนชอบกันไหมเอ่ยคิดเห็นอย่างไรนะคะสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะพี่กี้ตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะถ้าหากชอบคลิปสไตล์การแต่งตัวของปักกี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องPaasimkieZเลยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะวันนี้พี่กี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆของปากี้นะ